ต่อไป เป็นคู่จักขากับมนา หนังสือหน้า288 228เอกสาร ถูกไหม228เอกสารหน้า37สันนิษฐานจากขากำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิดด้วยเป็นภูมิที่จะขาเกิดได้ด้วย เราจึงเขียนว่ากามขาเกิดรูปขาเกิด ถามว่าในรูปขาเกิดมีสุตตาวาสขาเกิดอยู่ด้วยไหม ตอบว่ามีเพราะนี่มันการ หนึ่งมันไม่ใช่การสอง สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มานาไม่เคยเกิด พอไปดูองค์ธรรมที่สันนิษฐาน เราก็เห็นสุตตาวาสขาเกิดที่อยู่ในรูปขาเกิด นั่นแหละมะนาไม่เคยเกิด แต่จักขากำลังเกิด สังสยะท่านที่สองต้องการองค์ธรรมที่มนาก็ เคยเกิดก็ต้องเป็นกับรูปเว้นสุตตาวาสรวมเป็นปัญจเว้นสุตตาวาสขาเกิด ไปดูวิสัชนากัน ท่อนแรกหรือองค์ธรรมบทเดียวได้สุตตาวาสขาเกิด เราจึงวิสัชนาว่าสุตตาวาสังอุปปัจจันตานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทได้ปัญจขาเกิดก็จริงแต่เรามิได้วิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปัจจันตานัง หรือสัจกุกานังปัญจโวการังอุปปัจจันตานัง แต่เราวิสัชนาโดยมีคำนำหน้า เพื่อให้รู้ว่าเว้นสุตาวาสะอุปปัจจันตะอันเป็นองค์ธรรมของบทเดียว คือคำว่าอิตเรตังด้วยรวมเป็นวิสัชนาว่าอิตเรตังสัจกุกานังอุปปัจจันตานัง ว่า เว้น ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องเพราะเป็นปุคโลกาสะ มันเป็นปุคโลถ้าเราจะว่า ที่นอกจากสุทาวาสาอุปาปาชตาบุคคลเนี่ยมันจะหมายถึงบุคคลไง แต่เราไม่ได้เว้นแค่บุคคลเราเว้น ทั้งบุคคลและโอกาสะ ใช่ไหม เขียนรวมๆอย่างเงี้ยดีกว่ารวมๆเหมือนลอยๆนะ แต่รวมๆเนี่ยเหมือนลอยๆนะแต่ไม่ลอยนะรวมนะ โยมวันนี้ โยมหมอมาหัวเราะตั้งนานแล้วโยมเพิ่งมาหัวเราะอะไรตอนนี้
พระอาจารย์ถ้ามันมีสุทธาวาสะมันจะต้องมีอิตเรสะข้างล่าง
ถ้าในองค์ธรรมบทเดียวมีสุทธาวาสไปแบบนี้ องค์ธรรมสองบทจะต้องมีอิตเรสะ โอเคไหม อ่านพร้อมกันยัตตะยัตตะจักกายตนะอุปาชาติ
จักขายตนังอุปาชาติ ตัสสะตัตถะมนายตนังอุปาชิตาติ
ตัสสะตัตถะมะนายตนะอุปาสิชาติ
จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
จักกายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
มนายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา
วิสัชนาสุทาวาสังอุป
สุทธาวาสังอุป ปัจชันตานังเตสังตัตถะ
ปัชชันตานังเตสังตัตถะ
จักกายตนะอุปาชาติ
จักขายตนังอุปาชาติโนจาเตสังตัตถะมนายตนังอุปาชิตา
โนจะเตสังตัตถะม นายตนะอุปาชิตถะ อิตเรสังสัจจตุกานัง
อิตเรสังสัจจตุกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ
ตัตถะ จักกายตนะ
จักขายตนัง
ปฏิปุ หนังสือหน้าเดิม เอกสาร38สันนิษฐานมนาเคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่มนาเกิดได้ คือกามสองขารูปสองขาอรูปสองขาแต่รูปต้องเว้นสุทธาวาสเพราะสุทธาวาสไม่มีใครเกิดซ้ำได้ สังสยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่ จักขา ไม่ใช่กำลังเกิด ก็ต้องเป็นกำลังตายบกพร่องเกิดไม่ได้ กำลังตายก็จะมีอยู่สามภูมิคือการขาตายรูปขาตายอรูปขาตาย แต่อารูปเนี่ยจะได้ขาเกิดมาอีกหนึ่งขารวมเป็นสองขาในฐานะเป็นกมดของจักขา ก็จะเหลือขาตายขาเดียวอยู่สองภูมิคือ กามรูปรวมเป็นปัญจขาตาย แล้วก็ตามด้วยบกพร่องจากขาบกพร่องก็ต้องกี่คน สามคน นอกนั้นก็ตามด้วยกมดที่บอกไปแล้วก็คืออรูปสองขา สังสยาท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่จักขาสังสยาท่อนที่สองพอบอกท่อนแรกเขาก็ชี้ท่อนแรกอาตมาบอกผิดเขาไม่รู้ สังสยาท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่จักขาก็กำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิดด้วยเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ด้วยพอไปดูองค์ธรรมที่สันนิษฐาน ก็จะได้กามขาเกิดกับรูปขาเกิดกามรูปถ้าเป็นวิสัชนาหรือเป็นองค์ธรรมในหมวดเดียวกันแบบนี้ เราจะรวมเป็นปัญจขาเกิดทันที โอเคไหม ไปดูวิสัชนากัน พยายามเชื่อมโยงกับองค์ธรรมที่อุตส่าห์หามาได้ ไม่งั้นเสียของหมดเลยนะโยมป้ายติด อุตส่าห์หามาไม่ยอมใช้เข้าเลย ใช่ไหม ตอนแรกได้ปัญจขาตายก็เลยวิสัชนาว่าปัญจโวการาจวันตานัง ท่อนนี้ดูท่อนที่สองได้จากขาบกพร่องซึ่งกำลังเกิดอยู่ในกามก็เลยวิสัชนาว่า อาจกุกานังกามาวจรังโอปปัจจันตานัง ส่วนชุดที่สามได้อารูปสองขาเราจึงวิสัชนาว่า อารูปานัง ไปดูองค์ธรรมสองบทเพื่อหาวิสัชนา องค์ธรรมสองบทปัญจขาเกิดปกติเราจะวิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปัจจันตานัง แต่ในคู่นี้มีการหนึ่งมาด้วย เราก็เลยวิสัชนาว่าสัจจตุกานังอุปปัจจันตานัง ซึ่งเป็นคำวิสัชนาที่ครอบคลุม ว่า กำลังเกิดอยู่ในปัญจด้วยมีจักขุจักขาเกิดอยู่ด้วยมันคลุมเลยนะ ไม่ธรรมดานะแค่นี้ก็ สมควร หันเข้ามาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แล้ว แค่นี้ก็สมควรแล้ว เอา โยมมาเรียกหัวเราะอะไร อ่านพร้อมกันยัตตาวาปนายตามนายตนังอุปปัจจิกาตัสสะตัตตะจักขายตนังอุปปัจจติติหรือว่ามนายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดจักขายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่
ไม่ได้หรอกถูกไหม ปรากฏไม่ได้เลย รู้จักว่าสหธรรมาธิปติแปลว่า ธรรมที่เป็นใหญ่กว่าธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตน
ต่ อไปเป็นปัจจนิก
สหกับวิริยะก็ได้
หนังสือหน้า 253 เอกสารหน้า39
ไม่ใช่เลย ถ้าในสังขาร ถูกไหม
สันนิษฐานจักขะไม่ใช่กำลังเกิด
พูดกับวิริยะ
ก็ต้องเป็นกำลังตายคือสังจะ
ติ
บกพร่องสามคน
ไม่ได้เลย
เกิดไม่ได้ในอสันอรูป
ไป จาก สามอย่าง
สังสยาตนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาเคยเกิด
ชื่อชี
ก็ต้องเป็นภูมิที่มนาเกิดได้
ใน
แต่เราต้องไปดูองค์ธรรมของสันนิษฐาน
เอกัคตาปัญญา
ในกลุ่ม
เข้าใจนะ
กต กำลังตายหรือสังจากก็จะมีกามขาตายรูปขาตาย
ดีนะ ใจ
ดึงไป
ที่จะพิเศษแบบนี้นะ
ในกลุ่มบพซึ่งกำลังเกิดอยู่ในกามมนาเกิดได้ดึงไป
สามัญญ
ในกลุ่มกมด
กิน
เมื่อกี้ในกลุ่มสังจากมีอรูปขาตายด้วยนะ
ที่ชื่อว่า
แต่เราจะไปรวมกับอรูปขาเกิดที่เป็นกมดใช่ไหม
สามัญ ปัญญา
อรูปก็จะได้สองขา
วิธีสาม
แต่กมดตรงนี้ต้องวงเล็บไว้
แต่ว่าเป็น
วงเล็บเพราะว่า
การบวก
เดี๋ยวโยมรัตมีก็จะถามว่า
ยังไม่ได้สา
อารูปสองขาเป็นกมดของมนาได้อย่างไร
พัฒนานี้เราตั้งชื่อ
พอเราวงเล็บใส่กรอบไว้
ชื่อว่า
โยมรัตมีก็ไม่กล้าถาม
สามัญญาพัฒนาก็คือองค์ความเพียรสี่
โอเคไหมโยมมาลิ
ที่ชื่อว่าสามัญญาพัฒนา
น้อยไปเราพูดนะหยุดพูดนะโยมมาลินะ
เป็นตัว
ไปดูองค์ธรรมสองคนนะผ่านสังสยะท่านที่สองมนาก็ไม่เคยเกิด สุทธาวาสมาก่อน
องค์ธรรมห้า
แต่พอไปดูองค์ธรรมที่สันนิษฐานสุทธาวาสก็อยู่ในกลุ่ม
ไม่ได้สามัญญาพัฒนา
สังจาก ขาตาย
สาม
ก็ได้แต่สุทธาวาสขาตายขาเดียวนอกนั้นก็ต้องเป็นกมดของมนา ในขาตายก็คืออสัน
สามอย่าง
ใช่ไหมสังจากเนี่ยเป็นอสัน ในกลุ่มกมดก็ต้องเป็นอสันขาเกิด รวมแล้วได้อสัน
เป็น
สองขามาในนามก
สอง
มด ส่วนสุทธาวาสมาในนามมกส ที่เขียนนะ
เห็น
ไม่เกิดซ้ำ
อะไร บอกว่า
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวโยมรัศมีจะไปเขียนนะ แล้วก็จะเขียนว่า กมส
นั่งห้องนะ ห้อง
ไม่เขียนว่ามกส
ก็เลยทีเดียวรู้เรื่องเลย
ตรงนั้นมันมีกอไก่ลบด้วยกอไก่กากบาท
ที่แบบ
ข้างล่างเนี่ยตรงโยมนั่นแหละตรงอสันน่ะข้างล่าง ลบออกนะเพราะโยมเขียนกมดนั่นไง เสร็จแล้วก็เอามือไปป้ายตานะ นิ้วไปป้ายตา เช็ดให้เรียบร้อยบางทีเผลอได้ ไปดูวิสัชนา
มหา
องค์ธรรมบทเดียวมี3ชุด
ที่สาม
ชุดแรกปัญจขาตา วิสัชนาว่าไง ปัญจโวการาจวันตานา ชุดที่สองจักขาบกพร่อง ซึ่งกำลังเกิดอยู่ในกาม จึงวิสัชนาว่าอาจกุกานังกามาวจรังอุปปัจจันตานา ชุดที่สามกมดคืออรูปสองขาเราจึงวิสัชนาว่า อรูปานังนะเป็นกมดของจักขาแต่ ไม่ใช่กมดของมนานะ จักขาไม่ใช่กำลังเกิดแต่มนาเคยเกิดนะ ต่อไปองค์ธรรมสองบทมีกี่ชุดมีสองชุดชุดแรกสุทธาวาสขาปรินิพพาน เราจึงวิสัชนาว่าสุทธาวาเส ปรินิพพานตานัง
สาม
ชุดที่สองได้อสันสองขาเราจึงวิสัชนาว่า อสัญญาสัตตานัง อาตมาถามอะไรหน่อยได้ไหมเรียนทำไมอภิธรรม
ห้าปัจจัย
เรียนทำไม
ดังที่ได้กล่าวอยู่
ใครจะตอบ
อธิปติ
หลวงพ่อ
ธรรมะและ
เรียนทำไมอภิธรรมเนี่ย
เป็นต้นเข้า
ไป ปฏิปก
มีปัจจัยที่วัตถุ
หนังสือหน้าเดิม
ว่า
เอกสารสี่สุ ตันเนตังมะนาไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็นสุทธาวาสซึ่งมาในนามมกส ไม่เกิดซ้ำ แล้วก็อสันซึ่งมาในนามกมด เกิดไม่ได้
สอง
สังตยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ จักขากำลังเกิด ก็ต้องเป็นขาเกิดด้วยเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ด้วยซึ่งได้แก่ สุทธาวาสขา เกิดดึงไป
มา
สังขยาธรรมที่สองต้องการองค์ธรรมที่จักขาก็ ไม่ใช่กำลังเกิด จักขาไม่ใช่กำลังเกิดปกติจะมีองค์ธรรมสามชุดใหญ่ หนึ่งก็คือกำลังตายสังกาสองก็คือบกพร่องสากล สามก็คือกมดอสันอารูป แต่เนื่องจาก สันนิษฐานให้องค์ธรรมมาแค่สุทธาวาสสองขาอสันสองขา สังจากจึงมาไม่ได้ ก็มีแต่ขาตายในสุทธาวาสกับอสันเท่านั้นแต่อสันเนี่ย เนื่องจากเป็นกมดของจักขาจึงได้ขาเกิดเพิ่มมาอีกรวมเป็นสองขา สรุปได้สุทธาวาสขาตายกับอสันสองขา ในโดยวิสัชนาองค์ธรรมบทเดียวได้สุทธาวาสขาเกิดเราจึงวิสัชนาว่า สุทธาวาสังอุปปัสสันตานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทมีสองชุดชุดแรกสุทธาวาสขาปรินิพพานเราจึงวิสัชนาว่า สุทธาวาเสปรินิพพานตานังส่วน ชุดที่สองได้อสันสองขาเราจึงวิสัชนาว่าอสัญญาสัตตานัง อ่านพร้อมกัน ยัสสะวาปนายะถามนายตนังนุปัจฉิตา
ตัสสะตัทธาจักขายตนังนุปัชชติติหรือว่ามานายตนะ
ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาสุทธาวาสังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ มนายตนังนุปัจฉิตะโนจะเตสังตัตถะจักขายตนังนุปัจชติสุทธาวาเส ปรินิพพันตานังอสัญญาสัตตานังเตสังตัตถะมนายตนังจานุปัจฉิตะจักขายตนังจานุปัจชติเมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิในภูมินั้น
มานายตนะไม่เคยเกิด
แต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภู
และบุคคลที่เกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้น
มนายตนะก็ไม่เคยเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิษฐานบทได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่าอุปาทนสมาธิของรูปาวจระปัญจมฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิก30 กามชตราสี่กับสุทธาวาสภูมิ และ อนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิ
ที่เรียกว่า
ปัญจตนะสมาธิ